สวัสดีครับผมฟิว GUN Bangkok นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับดิ้วของ GUN Bangkok นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือแพ็กเกจนะครับ ด้านในก็จะมี เป็นน้ำมัน สำหรับหล่อลื่นดิ้วนะครับเพื่อให้การใช้งานมันลื่นไหลนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวดิ้วนะครับอันนี้ซองผ้าเราไม่ใช้นะครับ นี่นะครับเป็นดิ้วของ GUN Bangkok นะครับ ยิงเลเซอร์โลโก้นะครับชัดเจนนะครับ GUN Bangkok ตัวนี้เป็นดิ้วขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมสั่งทำมาแค่ขนาดเดียวนะครับเนื่องจากขนาด สิบหก นิ้วมันก็ จะเล็กไปนะครับส่วนขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วหรือ ยี่สิบหก นิ้วมันก็ผมรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนะครับอันนี้เป็นขนาดกลางๆนะครับก็คือ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นขนาดที่พอดีแล้วก็พกพาได้กำลังเหมาะนะครับเวลาใช้งานจริงก็มีประสิทธิภาพนะครับผมก็เลยทำมาแค่ขนาดเดียวนะครับก็คือ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับดิ้วของ GUN Bangkok นะครับด้ามจับเป็นยางนะครับแล้วก็มีปุ่มกันลื่นนะครับ texture การสัมผัสก็ค่อนข้างดีนะครับเวลากำก็ได้ความรู้สึกที่กระชับนะครับมีปุ่มกันลื่นไม่หลุดมือง่ายๆนะครับเวลาใช้งานก็ สะบัดได้เลยนะครับ นี่ครับตัวดิ้วนะครับเป็นเหล็กนะครับสีเงินนะครับแบบนี้นะครับ มีความแข็งแรงนะครับน้ำหนักกำลังดีนะครับ เวลาเก็บก็กระแทกปกตินะครับ อันนี้ดิ้วของ GUN Bangkok นะครับแน่นอนนะครับว่าทางเพจ GUN Bangkok นะครับเราไม่ได้ ขายอุปกรณ์อย่างอื่นเป็นหลักนะครับดังนั้นแล้วนะครับทุกอุปกรณ์ของเรานะครับจะมาพร้อมซอง KYDEX ที่เป็นงานแฮนด์เมดของ GUN Bangkok โดยเฉพาะนะครับก็คือ ที่ผมบอกนะครับซองผ้าเราไม่ใช้นะครับเราจะใช้ซองดิ้วที่เป็น ซอง KYDEX แทนนะครับ ซึ่งจะมีหลายสีนะครับจะมีตั้งแต่ตัวสีดำเริ่มต้นแล้วก็มีถึงตัวท็อปก็เป็นตัวพวกลายสานกันหรือพวกลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตัวนี้ที่นำเอามารีวิวนะครับเป็นซอง KYDEX ลายสานนะครับนะครับซอง KYDEX เวลาใส่ก็ไม่ยากนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เวลาใช้งานก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จก็เก็บใส่ซองนะครับ ตัวนี้ใส่กับเข็มขัด tactical ได้นะครับเข็มขัดยุทธวิธีนะครับ นี่นะครับ ใช้เข็มเข็มขัด tactical ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำนะครับซองดิ้วของ GUN Bangkok นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ